ทุกคนมุมนี้เป็นมุมที่ครีมชอบมากเพราะมันเป็นอ่างจากุซซี่ซึ่งถ่ายรูปสวยมากอะมุมเนี้ยค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ในช่วง Talk with Cream
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครีมเดียอีกแล้ว <laughs> ครีมเดียอีกแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นเกียรติมากค่ะ ได้มาออกช่องนี้ประมาณ สามสี่ รอบแล้ว
ใช่พี่เดียเป็น Talk with Cream น่าจะเป็นคนแรกนะที่ครีมเชิญมาออก
<laughs> อ่า ค่ะวันนี้มาแปลกตาคือเราก็มาในยูนิฟอร์มของสายการบินที่เราเคยอยู่กันทั้งสองสายเลย
ใช่ค่ะอย่างพี่เดียก็เคยอยู่สิงคโปร์เนอะอย่างครีมก็เคยอยู่เอมิเรตส์โอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าพี่เดียปกติแล้วอย่างเวลาตอนที่พี่เดียเป็นแอร์สิงคโปร์แล้วอยู่ดีๆกลับมาสมัครเป็นสายการบินไทยสมายอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
มีเรื่องแบบวัฒนธรรมอะไรที่มันดูแบบเขาจะช็อกบ้างไหมตอนที่พี่กลับมาเรื่องการทำงานเลยอยากรู้
คิดว่าแตกต่างนิดนึงค่ะ เพราะว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ใหญ่มาก ลูกเรือเยอะมากประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน แล้วเรามาทำงานบนเครื่องบินที่ใหญ่มากๆ อาจจะลูกเรือ สิบ คนในนั้น แต่พอเรามาอยู่ไทยสมายเนี่ยก็จะมีแค่ flight นึงมีแค่ สี่ คนค่ะ ก็จะมีความช็อกในการแบบว่าทำไมเพื่อนร่วมงานเราน้อยจัง ไม่ค่อยชินเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่เครื่องเล็กนะ แล้วก็ที่ช็อกมากๆเลยจะเป็นเรื่องของ flight time หนึ่งชั่วโมง
อืม
แต่เราต้องเสิร์ฟผู้โดยสารแบบหนึ่งร้อยหกสิบคนอะไรเงี้ย ก็จะมีความรีบหรือเขาเรียกกันว่าความเซิงเกิดขึ้นนะคะเซิงก็คือชิวๆๆเร็วๆอะไรเงี้ย
ใช่ นี่นี่เคยไปสำรวจไฟพี่เดียมาแล้วเซิงจริงเป็น
อ่า
purser ที่ทำทุกอย่างนะคะตั้งแต่
ค่ะ
boarding ผู้โดยสารช่วยน้องแอร์เสิร์ฟแล้วก็ช่วยขาย
<laughs>
duty free
ค่ะ เราต้องทำทุกอย่างเพราะว่าเรามีคนน้อยก็จะเป็นแบบเอ่อเหมือน environment เล็กๆ แต่มันก็จะมีความเป็นพี่น้องมากกว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็จะเรียกเราแบบพี่เดียเจ้อะไรเงี้ย
อืม
เป็นเหมือนมีความพี่น้องมากกว่าการที่ทำงานสิงคโปร์ก็จะเป็นการทำงานแบบเราคุยกับเขาในฐานะเพื่อนร่วมงานก็จะมีความแบบมี
<laughs> อืม
barrier นิดนึงนิดนึงประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วอย่างตอนที่พี่เดียอยู่สิงคโปร์เนี้ยคนไทยเยอะไหมคะพี่
ก็เยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้เทียบอัตราส่วนเนี่ยไม่ได้เทียบเท่าซิง Singaporean หรือ Malaysian ที่เขาจะเป็นคนส่วนใหญ่ เวลาบินก็จะเจอบ้างก็จะตื่นเต้นดีใจว่าโอ๊ยมา flight นี้มีคนไทยแหละ เราได้พูดภาษาบ้านเราเออ
อ๋อพี่เดียอันนี้อีกเรื่องหนึ่งไม่เคยเห็น
อืมใช่ไงหัวทองไม่ได้ค่ะ
ก็คือไม่เคยเห็น foreigner เลยนะคะในสิงคโปร์อ่ะ
อืม ใช่ค่ะคือเขาจะเลือกเฉพาะลุค
อืม
Asian หรือลูกครึ่งเท่านั้น ก็จะมีลูกครึ่งที่เป็นแบบลูกครึ่งเยอรมัน ลูกครึ่งฝรั่งเศส ลูกครึ่งฝรั่งอะมี
อืม
แต่ว่าต้องมีความเป็นลูกครึ่งอะผมก็จะต้องดำ ถึงแม้ว่า
ลูกครึ่งต้องผมดำนะพี่เดีย
ไม่เชิงดำแต่ว่าจะเป็นผมน้ำตาลเข้มอะไรจะไม่ได้ฉีกเพราะว่าชุดเนี้ยมันไม่เข้ากับผมทองไงลองนึกสภาพเนาะ
อืมใช่ใช่ชุดนี้ไม่ทำผมทอง
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ตอนแรกคิมเคยคิดว่าเขาอาจจะแบบ ไม่ชอบเขาเจอกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่อืม
อืม อ่า ไม่เกี่ยวค่ะคิดว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยเขาเลือกเฉพาะ Asian เพราะว่าเขา represent Asian hospitality ก็จะเป็นเรื่องนั้นไปเลยถ้าเอาฝรั่งเข้ามาเนี่ยคำจำกัดความของ Asian hospitality ก็จะใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่พี่เดียอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ไม่เคยเห็นคนรักผู้ชายไทยเลยอะ
เขาต้องการจำนวนผู้หญิงในการทำงานต่อเครื่องเยอะกว่าผู้ชายดังนั้นผู้ชายเนี่ยใช้
อืม
ลูกเรือที่เป็น Singaporean หรือ Malaysian สองชาตินี้ก็พอแล้วแต่จะมีหลงมาบ้างก็คือจะมีฮ่องกงจีนหลงมาบ้างแต่ว่าต้องสมัครในนามของสิงคโปร์เท่านั้นคือต้อง walk in เข้าไปที่สิงคโปร์ค่ะ
อืมโอเคพ
อืม อืม
ี่ เดียแล้วอย่างล่าสุดตอนเนี้ยพี่เดียคิดว่าสิงคโปร์น่าจะกลับมารับไหม
อืม
หลังจากโควิด
โอ้ ก็จริงๆเนี่ยโควิดเนี่ยเขาก็เหมือนสายการบิน international ทั่วโลกเช่นอย่างเอมิเรตบินตลอดเวลาใช่ไหมเอมิเรตบินกาตาร์บินหรือว่าสายการบินที่บินไปอเมริกาอะไรเงี้ยบินตลอดเวลาสิงคโปร์ก็ยังบินตลอดเวลาไม่เคยหยุดบินเลยแต่เขาได้เอาจำนวนลูกเรือออกไปนิดหนึ่งทีนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมารับเพิ่มไหมแต่อยากจะค่อนข้าง
อืม อื ม
confirm ว่าถ้าหลังจากหมดโควิดไปหรือโควิดเนี่ยซาลงแล้วอะยังไงเขาก็ต้องกลับมารับลูกเรือไทยเพิ่มแน่นอนค่ะ
พี่เดียพี่เดียคิดว่า process สมัครแอร์สิงคโปร์กับ process สมัครแอร์สายไทย
อืม
ต่างกันเยอะไหมคะพี่
คิดว่าค่อนข้างคล้ายเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาที่ต่างถ้าสายการบินในไทยเนี่ยส่วนมากจะเป็นการสัมภาษณ์ภาษาไทยเราแค่มี โทอิค ที่คะแนนถึงสายการบินต้องการก็ได้แล้วแต่สัมภาษณ์จะไม่ค่อยแบบกดดันมากเพราะเราพูดภาษาไทยกับเขาส่วนสายการบินสิงคโปร์ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขานี่เป็นเรื่องแรกที่แตกต่างเรื่องที่สองก็จะเป็น
อืม
จำนวนคนที่รับในสายการบินไทยเนี่ยอาจจะรับที สองร้อยร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยถ้าเขาจะเอาลูกเรือไทยต่อครั้งเขาจะเอาแค่
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ คนดังนั้นก็คู่แข่งเยอะกว่าก็จะยากตรงนี้
อืมคู่แข่งเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วพี่เขาบินมาหลายปีมากนะน้องชอบนะพี่คือ
สิบค่ะ สิบ
ไม่มีใครรู้ว่าเจ๊บินมาสิบปีอะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์เขาไม่ให้เราลงรูปในโซเชียลเลย
อืม
คนก็จะไม่เห็นรูปก่อนหน้านี้เลย นอกจากเพื่อนสนิทที่จะรู้ว่าเราอ่ะเป็นแอร์อยู่ที่สิงคโปร์นะ
อืม
คนก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยเราบินมานานอะไรเงี้ยค่ะ พอมาไทยสมัยเราก็อยู่มาสี่ปีแล้วก็เลยเพิ่งอาจจะเห็นรูปช่วงนี้ แล้วเราก็ลงรูป
อืม
throwback กลับไปได้ พอเราลาออกแล้วเราก็มาใส่ชุดนี้ได้
ใช่ใช่เราออกแล้วอืมเช้าเราออกแล้ว
ลงแล้วค่ะ ลงค่ะ
ไม่ได้เอาเลยขอโทษนะ
เดี๋ยว ไอ้ไม่มีย่อด้วยเหมือนมีแบบว่ารับมงกุฎอยู่นะ
ไม่ได้รับมงพี่เดียรับมง ศาสนาอิสลามเขาจะคลุมฮิญาบ
อืม ใช่
แต่ว่าตอนที่เราเป็นแอร์แขกอ่ะเขาไม่คลุมฮิญาบไงผู้หญิงอ่ะ
เพราะ
ยกเว้น ground staff พี่เดียถึงจะคลุมฮิญาบได้
อ๋ออ๋อโอเค
อืม
อาจจะเป็นแบบไม่สะดวกเราป่ะเราต้องทำงาน active
ใช่โนหนูว่าน่าจะใช่แต่เขาบอกเลยว่าไม่คลุมฮิญาบก็นี่ก็เลยออกแบบอันนี้มาเพื่อ
ออกแบบนี้คล้ายๆกันข้อหนึ่งของ
อืม
Emirates นะคะความเด่นของเขาคือเราจะต้องตากแดดค่ะไป
คือพี่คงเปลี่ยพี่คงไม่ได้
นี่จริงๆที่เอามาหลายชุดเนี่ยเพราะอยากให้ครีมอะได้ลองชุดเพราะว่าคลิปของเดียเนี่ยเดียได้ใส่ชุดเอมิเรตของครีมไปแล้วนะคะใส่ไหมไปไปเราเราไปลองใส่ดูไหม
ฝนอยากลอง เนี่ยชุดเนี้ยพี่เดียจะให้คิมใส่
คิดว่าจะใส่ได้ไหมทุกคน
ตอนนี้พี่เดียยืนขึ้นพี่เดียยืนขึ้นดูดูหุ่นพี่เดียแล้วดูหุ่นคิม
อ่า
ซึ่งรอคิมจะไปใส่ของพี่เดียมันมันมันแบบว่า impossible มากอ่ะ
คือจะบอกว่าของสิงคโปร์แอร์ไลน์ชุดจะเป็น tailor-made นะคะจะวัดสัดส่วน่เราทุกคนจะมีไซส์ไม่เหมือนกันดังนั้นอันนี้มันเป็นไซส์เดียไงเราก็เลยเอามาลอง
ใช
lucky draw นิดนึงว่า
lucky draw
ครีมจะใส่ได้ไหม
ตะกี้ก็ลองพี่เดียใจดีขนาดไหนเอามาให้คิมลองสามชุด
สามชุดเผื่อมันจะไม่เท่ากัน
แล้วเป็นไงไม่ได้สักชุดแล้วประเด็นคือชุดสิงคโปร์อ่ะน้องชอบถามว่าใส่ยังไงพี่เดียมันก็คือมีซิปไง
ใส่ง่ายมาก
เออใส่ง่ายมันมีซิปเนาะ
ใส่ง่ายมากแต่อย่าตัวพองนะถ้าตัวพองแล้วเราใส่ไม่ได้อ่ะ
อืม มีซิปหนูอ่ะให้ดูเลย
design by designer ของฝรั่งเศสชื่อบอลมองนะคะบอลมอง
อ๋อไว้ฟังบอมองโอเค
พีแอร์บอลมอง
แล้วก็อีกอันนึงกระโปรง
กระโปรงค่ะก็ใส่ง่ายเป็นยางยืดนะ
เออบางคนไม่รู้ไงไม่มีใครเคยบอก
นี่ ข้อดีก็เป็นยางยืดใส่ก็คือมองนี่ค่ะอย่างนี้เลยแล้วก็ใส่เลย
อืม เนี่ย
เสื้อไม่ได้ลองใส่กระโปรงไหม
ไม่เป็นไรก็ได้พี่
อย่าโทษตัวเองเพราะว่าเราเป็นแบบคนตัวเล็กกว่าชาวบ้านเฉยๆ
นี่มีซิป
นี่แนวนี้เป็นแนวตรงแล้วก็จะ
อืม
นี่นะคะก็จะมีความเดินง่ายสบายคล่องค่ะ
พี่เดียแล้วถ้าเป็น emergency ทำยังไงอะอืม
ขออนุญาตลงน้ำก็จะ
ลองลองทำสิอยากรู้ unseen มากไม่มีใครรู้เนี่ยเรื่องนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าลงน้ำเราก็จะผูกขึ้นไปแต่ว่า
อ๋อโจงกระเบนที่พี่ที่พี่เคยพูดกับหนูไง
ใช่เหมือนโจงกระเบนไทย นี่ค่ะ emergency ลงน้ำอย่างนี้เราก็จะว่ายน้ำได้สบายแต่ผูกยังไงหรอจำไม่ได้แล้วอะเราออกมาหลายปีแล้วแต่มันจะมีการผูกที่ประมาณนี้ค่ะน่าจะเป็นประมาณนี้อย่างนี้อืมอืม
โจงกระเบน อืม ไหนพี่เดีย
นี่แบบว่ารับสุดยอด
จริงอันนี้ไม่ค่อยมีใครรู้
ไม่เคยโชว์ให้ใครเห็น ใช่
เออประมาณ
แล้วอันนี้ emergency ก็อย่างนี้เลย
อย่างนี้พี่กระโปรงมันพิวมากจริงๆกระโปรงอะฟิวครีมอะเคยวิ่งใน
ลงน้ำก็อย่างนี้ อากระโปรงผิว
cabin มาแล้ว
อืม
วันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
นะคะ เรื่องร้อนเหรอ
ใช่สิงคโปร์
โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วครีมเคยเจอป่ะของครีมมีไหม
ครีมหมอผีแขกไง
อ๋อจริงเหรอ
ช่วยพับต่อ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เดียมากนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เกรงใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย